ดูดวงชาวราศีกันย์ งูดำมาเตือน รวยแล้วอย่าลืมทำบุญ ดวงชะตาของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเตือน บอกกล่าวเล่าสิทธิ์ถึงเรื่องราวต่างๆ เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตานี้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา แล้วผมดวงชะตาของท่านนางมาเตือนนะครับก็เปรียบเสมือนกับสิ่งที่มองไม่เห็นเทวดาประจำตัวนางฟ้าแม่ทูนหัวนั่นเอง นางมาเตือนรวยแล้ว อย่าลืมทำบุญนะ นะบุญกุศลเป็นสิ่งอะไรที่เป็นเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกร นะผมจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินก็ขึ้นอยู่กับการทำบุญ บุญเก่าเข้ามาหนุนนำแต่บุญใหม่ไม่สร้าง ไม่เคยช่วยเหลือบุคคลท่านอื่น ไม่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ตรงนี้จะประสบสำเร็จได้ยาก เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ท่านควรที่จะต้องพยายามใช้ชีวิตให้รอบคอบ ให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็ม ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร จะทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ รับท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น ด้วยบุญกุศลวาสนา ปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าเข้ามาโดนบันดาลโดนจิตโดนใจ ทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิม ท่านจะต้องผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆแล้วนางมาเตือนอดทนอดกลั้น ครับผมแต่พอได้ดีแล้วอย่าลืมทำบุญเพราะว่าปัญหาต่างๆครับผมจะเข้ามาประเดประดังเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ด้วยดวงชะตาเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร ให้ท่านพยายามอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดัง การส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรมีดดาบปักลงมาตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาตั้งมั่น ท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองเข้ามายังตกตำแหน่ง The Lover ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัส ติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราดวงชะตาจะเปิด ดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่นอย่างเอาจริงเอาจัง ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ดวงชะตาของคุณจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดเปรียบเสมือนดังเทพเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าดลบันดาลให้ ครับอยู่ดีๆก็มีบุญกุศลวาสนาอยู่ดีๆก็เฮงก็รวยก็ปังอยู่ดีๆก็ประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานการเงินหาสาเหตุไม่ได้ ครับผมตอนจะดีก็ดีสุดๆตอนไม่ดีหาสาเหตุไม่ได้เลย เรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดังเปรียบเสมือนราชสีห์มานอนซบตัก ด้วยบุญกุศลวาสนาต้องมีบริวารอันยิ่งใหญ่หรือเทพเทวดาบนสวรรค์อันยิ่งใหญ่ส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้แก่ท่าน ท่านจะรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหน ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ ครับท่านจะเฮงท่านจะรวยท่านจะปังท่านจะประสบความสำเร็จ ดวงชะตาจะพบกับการ ครับผม ประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี พระราชาแห่งเหรียญนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาสู่ตัวท่านแล้ว สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ประจำเดือน ชาวราศีกันย์เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณดวงดาวจัดวางตัวในตำแหน่ง ที่เอื้ออำนวยต่อความก้าวหน้าในหลายด้านแต่ก็มีความท้าทายบางประการที่ต้องระมัดระวังมาดูรายละเอียดกันว่าเดือนนี้ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ด้านการงาน เดือนเป็นช่วงที่ดวงดาวเอื้อต่อความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของชาวราศีกันย์อย่างมากดาวพฤหัสบดีส่งพลังงานบวก ให้กับคุณทำให้มีโอกาสได้แสดงความสามารถและศักยภาพอย่างเต็มที่ผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้างานจะเห็นคุณค่าในตัวคุณมากขึ้น สำหรับผู้ที่ทำงานประจำคุณอาจได้รับมอบหมายโครงการสำคัญที่ท้าทายความสามารถแม้ว่า ในช่วงแรกอาจรู้สึกกดดันหรือไม่มั่นใจแต่หากคุณทุ่มเท และใช้ความละเอียดรอบคอบที่เป็นจุดเด่นของชาวราศีกันย์คุณจะสามารถทำงานนั้น ได้สำเร็จอย่างยอดเยี่ยม ตัวอย่างเช่นคุณอาจได้รับมอบหมายให้นำเสนอโครงการใหม่ ต่อผู้บริหารระดับสูง ซึ่งเป็นงานที่คุณไม่เคยทำมาก่อนแต่ด้วยความใส่ใจในรายละเอียด และการเตรียมตัวอย่างดีคุณจะสามารถนำเสนอได้อย่างประทับใจจนได้รับคำชม และอาจนำไปสู่การเลื่อนตำแหน่งในอนาคต สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้เหมาะกับการขยายกิจการหรือปรับปรุงระบบการทำงาน ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นการวางแผนระยะยาวจะเป็นประโยชน์อย่างมากคุณอาจพบพันธมิตรทางธุรกิจที่มีแนวคิดสอดคล้องกัน ซึ่งจะนำไปสู่ความร่วมมือที่ดีในอนาคต อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารจะส่งผลให้เกิดอุปสรรคบางประการคุณอาจต้องเผชิญกับความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือปัญหาในการสื่อสารขอให้ใช้สติ และความใจเย็นในการแก้ไขปัญหาหลีกเลี่ยงการโต้เถียงหรือแสดงอารมณ์รุนแรงการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และยืดหยุ่นบ้างจะช่วยให้สถานการณ์คลี่คลายไปได้ด้วยดี สำหรับผู้ที่กำลังหางานเดือนนี้มีโอกาสสูง ที่จะได้รับข่าวดี โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนตำแหน่งงาน ที่ตรงกับความสามารถและความสนใจของคุณจะเข้ามาอาจเป็นงานที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนว่า จะได้ทำแต่กลับเหมาะกับคุณอย่างน่าประหลาดใจ ด้านการเงิน การเงินของชาวราศีกันในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีแม้จะไม่ถึงกับพลิกฟ้าคว่ำดินแต่คุณจะมีรายได้เพียงพอสำหรับการใช้จ่ายและสามารถเก็บออมได้บ้างดาวศุกร์ในตำแหน่งที่ดีส่งผลให้คุณมีโอกาสได้รับผลตอบแทนจากการลงทุน หรือการทำงานพิเศษ สำหรับผู้ที่ทำงานประจำอาจมีโอกาสได้รับโบนัส หรือค่าตอบแทนพิเศษ จากผลงานที่โดดเด่น หรืออาจมีรายได้เสริมจากงานอดิเรกที่คุณชื่นชอบ เช่นหากคุณมีทักษะด้านการเขียน หรือการออกแบบคุณอาจได้รับงานฟรีแลนซ์ที่สร้างรายได้เพิ่มเติมให้กับคุณ ตัวอย่างเช่นคุณอาจเริ่มรับงานเขียนบทความออนไลน์ ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ ซึ่งนอกจากจะเป็นการใช้เวลาว่าง ให้เป็นประโยชน์แล้ว ยังสร้างรายได้เสริมที่น่าพอใจหรือหากคุณมีความรู้เฉพาะทางคุณอาจเริ่มสอนพิเศษ หรือให้คำปรึกษาแก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ สำหรับนักธุรกิจยอดขายในเดือนนี้จะค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน ถึงปลายเดือนหากคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภค หรือบริการที่ตอบสนองความต้องการพื้นฐาน จะมีลูกค้าเข้ามาอย่างสม่ำเสมอการปรับกลยุทธ์การตลาด หรือนำเสนอโปรโมชั่นพิเศษ จะช่วยกระตุ้นยอดขายได้ดียิ่งขึ้น เช่นหากคุณมีร้านอาหารหรือคาเฟ่การจัดโปรโมชั่น ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ในช่วงเวลาที่ลูกค้าน้อย หรือการสร้างเมนูพิเศษ ประจำเดือนจะช่วยดึงดูดลูกค้าใหม่ และรักษาลูกค้าเก่าไว้ได้หากคุณขายสินค้าออนไลน์การจัดส่งฟรีหรือการให้ส่วนลดพิเศษสำหรับการสั่งซื้อจำนวนมากจะช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างมีนัยสำคัญ อย่างไรก็ตามชาวราศีกันย์ควรระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายในช่วงต้นเดือนอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเช่นการซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ที่เสียกระทันหันหรือค่ารักษาพยาบาลของคนในครอบครัวดังนั้นการสำรองเงินไว้สำหรับเหตุฉุกเฉิน จึงเป็นสิ่งสำคัญ การลงทุนในเดือนนี้ควรเน้นความปลอดภัยมากกว่าผลตอบแทนสูง ไม่ควรเสี่ยงกับการลงทุน ที่คุณไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้หรือการลงทุน ที่มีความผันผวนสูงหากคุณต้องการลงทุน ควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านและอาจปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ ด้านความรัก ความรักของชาวราศีกันในเดือนนี้อยู่ในช่วงขึ้นขึ้นลงลงสำหรับผู้ที่มีคู่แล้ว อาจมีความเข้าใจผิด หรือการสื่อสาร ที่ไม่ชัดเจนเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนทำให้เกิดความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆแต่หากทั้งสองฝ่ายใช้ความอดทน และพยายามเข้าใจกันปัญหาเหล่านี้จะคลี่คลายลงในช่วงกลางเดือน ตัวอย่างเช่นคุณอาจรู้สึกว่าคู่รักไม่ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคุณเท่าที่ควรหรือไม่เข้าใจความต้องการของคุณแทนที่จะเก็บความรู้สึกไว้หรือระเบิดอารมณ์ออกมาการพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาแต่นุ่มนวลจะช่วยให้อีกฝ่ายเข้าใจคุณมากขึ้น และนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่โสดดาวศุกร์ในตำแหน่งที่ดีจะส่งผลให้คุณมีเสน่ห์ดึงดูดคนรอบข้างคุณอาจได้พบกับคนที่ถูกใจผ่านการแนะนำของเพื่อนหรือในสถานที่ที่คุณไม่คาดคิดเช่นงานสัมมนาทางวิชาการกิจกรรมอาสาสมัครหรือแม้แต่ในระหว่างการเดินทาง ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นในเดือนนี้มีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปอย่างช้าๆแต่มั่นคงคุณอาจพบคนที่มีความสนใจหรืองานอดิเรกคล้ายกับคุณ ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ลงตัวแต่ชาวราศีกันย์ควรระวังการวิเคราะห์หรือคาดหวังมากเกินไปปล่อยให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปตามธรรมชาติจะดีกว่า